สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานทิพย์ทองมาก ตำแหน่งครูโรงเรียนห้วยยอดกลึงวิทยาคารค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมานำเสนอการสอนนะคะ การอ่านจับใจความโดยใช้บันได หก ขั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เรื่องที่ดิฉันนำมาสอนนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นิราศภูเขาทอง แผนการจัดการเรียนรู้ที่ สิบสาม อ่านได้เข้าใจเรื่องค่ะ จัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Zoom ครูให้นักเรียนในชั้นอ่านข้อความที่ครูเตรียมไว้โดยอ่านในใจภายในเวลา สิบ วินาทีดังนี้ จากนั้นครูสุ่มนักเรียน ห้า คน โดยใช้วงล้อสุ่มเลขที่ ให้บอกข้อความที่อ่านจากครูให้ทุกคนฟังว่าตรงกันหรือไม่ ซึ่งครูจะอธิบายนักเรียนฟังนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเรา เรามีโอกาสที่จะนำเรื่องที่อ่านมาเล่าให้ผู้อื่นฟังอยู่เสมอ ดังนั้นการอ่านจับใจความสำคัญจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะจะได้นำมาถ่ายทอดได้อย่างถูกต้องค่ะ ซึ่งก็จะมีเทคนิคการอ่านจับใจความสำคัญโดยใช้บันได หก ขั้นนะคะ มาอธิบายให้นักเรียนฟังค่ะ ขั้นแรกนะคะ อ่านให้จบและตั้งคำถามค่ะ ขั้นที่สอง หาคำสำคัญหรือ keyword เพราะจะทำให้จับใจความสำคัญได้ง่ายขึ้นค่ะ ขั้นที่สาม ตัดส่วนขยายใจความสำคัญออก ขั้นที่สี่ เติมคำเชื่อมหาส่วนขยายใจความสำคัญ เพราะในบางครั้งผู้เขียนอาจจะไม่เติมคำเชื่อมมาในประโยค จึงอาจจะทำให้สับสน เราอาจจะต้องเติมคำเชื่อม เพื่อให้เราตัดพลความได้อย่างแม่นยำค่ะ ขั้นที่ห้า สังเกตคำหรือกลุ่มคำแสดงความขัดแย้งหรือตรงกันข้ามกัน เช่นคำว่า แต่ทว่า แต่หาก แต่ว่า อย่างไรก็ดี ในทางกลับกัน ซึ่งใจความสำคัญที่ผู้เขียนต้องการสื่อในแต่ละย่อหน้านะคะ อาจจะอยู่หลังคำหรือกลุ่มคำดังกล่าวก็ได้ค่ะ ขั้นที่หก หากย่อหน้านั้นไม่ปรากฏประโยคใจความสำคัญ สิ่งที่ต้องทำคือ พิจารณาเนื้อความย่อหน้าอื่นๆในบริบท นำใจความสำคัญที่กระจายอยู่มาเรียบเรียงโดยใช้สำนวนภาษาของตนเองค่ะ จากนั้นนักเรียนและคุณครูนะคะก็ร่วมกันสรุปความเข้าใจนะคะ และนักเรียนช่วยกันตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนิราศภูเขาทองค่ะ โดยคุณครูบันทึกคำถามเหล่านั้นบนกระดานนะคะ เช่น สุนทรภู่ออกเดินทางจากที่ใด สุนทรภู่เดินทางไปอย่างไร สุนทรภู่คิดถึงใครในขณะเดินทาง สุนทรภู่เดินทางไปกับใคร สุนทรภู่เดินทางไปภูเขาทองเพื่ออะไร จากนั้นนะคะนักเรียนช่วยกันอ่านและแปลความคำประพันธ์ในนิราศภูเขาทองทีละบท โดยคุณครูก็จะใช้วงล้อนะคะเพื่อสุ่มเลขที่นักเรียนทีละคนนะคะ ให้ผลัดกันอ่าน และแปลความคำประพันธ์นะคะ โดยคุณครูก็จะช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบนะคะ ก็จะให้นักเรียนตอบคำถามที่ตั้งไว้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็จะช่วยกันสรุปความรู้ค่ะ โดยการอ่านจับใจความนะคะ ก็เป็นการอ่านระดับพื้นฐาน ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการศึกษาหาความรู้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับข้อความหรือเรื่องราวที่อ่านนะคะ ผู้ที่มีทักษะการอ่านจับใจความสูง ก็จะสามารถเข้าใจเนื้อหาที่ปรากฏในข้อความ หรือเรื่องที่อ่านได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์ หรือตีความเรื่องราวนั้นๆต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอจบการนำเสนอการอ่านจับใจความ โดยใช้เทคนิคบันไดหกขั้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ